แกอยู่กับฉันมากี่ปี
20 ปีครับ
ฉันดูแลแกไม่ดีหรือเปล่า หรือฉันเคยทำอะไรให้แกไม่พอใจบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยครับ คุณท่านดูแลผมเป็นอย่างดีมาตลอด
แล้วทำไมแกถึงไม่ฟังคำสั่งฉัน ฮะ รู้ไหม ที่ผมเรียกคุณ กับแกมาทำไม เพราะอยากรู้ไง ว่าพวกแกสองคนทำอะไรลับหลังฉัน